สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับผมก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งจับขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะถูกใจนะครับผมก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรมันจะเข้ามันจะหลุดนี่ก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกอย่างเดียวนะครับถึงจะรู้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง จะเป็นสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับบวกสามคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวส่วนสูตรที่สองจะเป็นหน่วยล่างตัวเดียวนะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกหกคงที่ได้ตัวเดียวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังนะครับงวดแรกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งหกนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยหลักสิบ ได้เลขหนึ่งสูตรที่สองก็ได้เลขหกนะครับ มันก็จะได้ชุดเดียวนะครับคือหนึ่งหก ผลรางวัลออกหนึ่งหกนะครับแล้วก็ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลขหก กับเลขสองนะครับผลรางวัลออกหกสองนะครับงวดนี้ก็เข้าตรงนะครับถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลขหนึ่ง กับเลขหนึ่ง ผลรางวัลออกเบิ้ลนะครับงวดนี้ออกหนึ่งหนึ่ง ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขหก สูตรที่สองได้เลขเจ็ด ก็ได้ชุดเดียวนะครับคือหกเจ็ด ผลรางวัลก็ออกหกเจ็ดนะครับก็เข้าเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้า สูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับก็ได้ชุดเดียวเก้าหนึ่งนะครับก็ออกตรงนะครับงวดนี้เก้าหนึ่ง งวดถัดมานะครับหลักสิบล่างคำนวณได้เลขสี่ หลักหน่วยล่างคำนวณได้เลขหกนะครับก็ชุดเดียวก็คือสี่หก ผลรางวัลออกสี่หกนะครับก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งหลักสิบล่างคำนวณได้เลขหก หลักหน่วยล่างในสูตรที่สองก็คำนวณได้เลขหกนะครับ ก็ได้เลขเบิ้ลนะครับหกหกออกหกหกนะครับ ก็มาทั้งสองสูตรนะครับสถิติย้อนหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับก็เข้าดีหมดนะครับ แต่ในงวดที่จะถึงนี้นะไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเป็นแนวทาง ที่ผมเลือกมานะครับ มันอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าสองตัวล่างชุดเดียวสูตรที่ผมเลือกมานะครับมันจะได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะนำแนวทางไปซื้อสลากนะครับ จะใช้ หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับสองบวกสองนี่ได้สี่ บวกหลักสิบล่างเลขหก บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับห้าบวกห้าได้สิบ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขสอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกหลักสิบท้าย ครั้งที่สองนะครับ สามครั้งนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกเลขสามคงที่นะครับ บวกสาม คงที่นะครับ สี่บวกหกได้สิบนะครับสิบบวกสิบได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกสามได้สามสิบสอง ได้เลขสองนะครับ ได้เลขสอง ประจำหลักสิบในสูตรที่หนึ่ง ไม่รู้ท่านผู้ชมชอบเลขสองหรือเปล่านะครับเพราะว่าเลขสองเลขงวดนี้สวยนะครับเลขสองสวยนะครับ มาดูสูตรที่สองกันก่อนนะครับสูตรที่สอง ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนเลขเจ็ด บวก หลักสิบบนสองครั้งนะครับก็จะได้ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับห้าบวกห้าได้สิบ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขห้า ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกเลขหกนี่นะครับบวกหก คงที่ เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสิบได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหก สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับ สูตรที่สองได้เลขสี่ เอ๊ะหลายท่านก็อาจจะสงสัยทำไมผมถึงไปจับเลขสี่มาจับคู่กับสองนะครับ ผมก็ ยึดตามสูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรเก่าที่มันยังเดินอยู่นะครับนี่ สูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรเก่าที่ลงให้ในงวดที่แล้วนะครับที่เป็นตัวเดียวนะครับงวดก่อนเข้าที่เลขสองก็คือแต้มสองนะครับหก หกบวกกันสองครั้งได้สิบสองแต้มสองงวดนี้มันคำนวณได้เลขหกก็คือแต้มหก นั่นก็หมายความว่าหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างจะต้องได้หกนะครับ ดังนั้นสี่ สองบวกสี่มันก็จะได้แต้มหกตรงกับแต้มนี้นะครับ แต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า แต้มหกมันไม่ได้มีเฉพาะสอง สี่นะครับถ้า ถ้าแต้ม สอง ตัวล่างนะครับ คือเท่ากับหกอะนะครับ ถ้าถ้าหกมา มันก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก หนึ่งห้า นะครับ หนึ่งห้า แล้วก็สองสี่ นี่ สองสี่ ก็คือชุดนี้เองนะครับนี่ ก็จะมี สองสี่ สามสาม สี่ห้า หกไปแล้ว เจ็ด เจ็ดก็คือ เก้าเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดก็ แปดแปด อ่าก็จะน่าจะมีอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับ ศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม เก้าเจ็ด แปดแปด ที่จะได้แต้มหกนะครับ ถ้าสองตัวล่างมาแต้มหกจริงนะครับ ถ้าสูตรมันเดินไม่หลุด ก็จะมีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่หกชุดนะครับ ศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม เก้าเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด นี่ก็สูตรก็มีนะครับ หลักสิบล่างที่เป็นเลขเก้าก็มี หลักหน่วยล่างที่ได้เลขเจ็ดแล้วก็ลงให้แล้วนะ ส่วน แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้จับให้นะ นี่นะครับ หน่วยล่างตัวเดียวสูตรเก่านะสูตรเก่าก็ลงให้แล้วนะ มันงวดใหม่มันได้เลขเจ็ดนะครับ สูตรหน่วยละหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ อันนี้สูตรนี้ผมลงให้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะ แต่ว่าผมแยกออกมาต่างหาก ปกติจะเทียบชนอยู่หลายสูตรนะครับ นี่แยกออกมานะครับ นี่มันได้เลขเจ็ด หรือ ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะจับสองเจ็ดก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบ ก็อาจจะเป็นสองเจ็ดนะครับ เอาสอง เอาสองหลักสิบล่างตัวนี้ มาจับคู่กับหลักหน่วยตัวนี้ก็อาจจะได้สองเจ็ด นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ แต่ก็ตอบได้ยาก แต่สองเจ็ดมันไม่ใช่ มันอาจจะไม่ได้แต้มหกนะครับ มันอาจจะเป็นแต้มเก้านะครับ มันก็ตอบได้ยากว่าตัวไหนจะมานะครับ เก้าเจ็ดก็สวยนะครับ เก้าเจ็ดก็สวย สองสี่ก็เป็นเลขอีกเลขหนึ่งที่ผม สนใจนะ ก็คือชอบนั่นเองนะครับ ในนี้จะมีเลขสองอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ในในแต้มที่ได้หกเนี่ยมีเลขสองอยู่แค่คู่เดียวคือสองสี่ นะครับ ที่จะได้แต้มหก ที่จะได้แต้มหกแต้มนี้ แต่ถ้าใครชอบ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แปด แปด สาม สาม ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าแนวทางมันยังไม่ออกนะครับ ไม่รู้แล้วมันจะออกตัวไหนนะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ อันนี้คือแล้วแต่ใครจะจับยังไงก็ลองพิจารณาดู ผมเห็นว่าเลขสองสี่มันเป็นเลขสวยเลขหนึ่งนะครับ ก็เลยจับ เป็นชุดแรกก่อนนะครับ ส่วนแนวทางอื่นนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยทยอยลงให้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ เก้าเจ็ดเนี่ยก็มีนะเดี๋ยวสูตรเดี๋ยวผมก็จะ แยกหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่าง เอาลงให้ดูอีกต่างหากเผื่อใครอยากจะไว้ไปจับเองนะครับ สูตรสามตัวบนนะครับแปดชุดตรงที่สมาชิกขอมาเดี๋ยวก็จะลงให้นะครับมีสามตัวบนชุดเดียวด้วยเนาะมีรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตรงอีก ยังมีอีกหลายสูตรที่น่าสนใจนะครับค่อยๆค่อยๆดูไปนะครับยังมีเวลาอีกหลายวันอยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับต้องไปรอดูในวันที่สิบหกตุลาคมนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวผมผมก็ชอบนะเลขสองเนี่ยนะครับ เลขสอง คาดว่ามันน่าจะมานะมันน่าจะมา ในในงวดนี้นะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ